ครับสวัสดีคนดูทุกๆคนด้วยนะครับผมอยู่กับช่อง Bunny Hockey Boy ซี เอช อีกเช่นเคย ก็วันนี้จะมาเล่นเกม เฟรดดี้ ภาคสามครับผม และจะขอดลิ้นเพื่ออะไรไม่พูดพร่ำทำเพลงครับรีบไปเล่นกันเลย วันนี้ผมเล่นได้ห้าคืนแล้วนะครับ คือกว่ามันจะผ่านมาคืนที่ห้าได้มันก็ยากอยู่นะ ใครว่ามันง่าย เราจะไม่วางสายนะครับ เดี๋ยวเราเหงา อยู่ไหนละ
Hello, hello. Um, this is just a reminder of company policy concerning the safe room.
หวังว่าเสียงผมจะไม่เบาเหมือน part ที่แล้วนะ อุตส่าห์เอามาใกล้ สุดละ
Safe room is reserved for equipment and or other property not being currently
คืนที่ห้าจะยากหน่อย
as a backup safety location for employees only.
นะครับผม
Not a break room, should not be considered a place for employees to hide
คืนที่ห้าจะยากหน่อย เฮ้ยอยู่นี่ละ
and or congregate. And under no circumstance should a customer ever
กัดสายไฟ บ่อย มันสายไฟหรือ อะไรไม่รู้ภาษา
taken into this room and out of the main show area.
อังกฤษ แต่ ภาคสามเราได้ซ่อมมันไม่มี พลังงานไฟฟ้า
Management has also been made aware that the Spring Bonnie animatronic has been noticeably moved.
ครับผม เนี่ย เป็นอีกแล้ว
Would like to remind employees this costume is not safe to wear under any circumstance.
อัน นี้เที่ยงคืน อยู่เนี่ย ยังไม่ทันได้ตีหนึ่งตีสองก็ เริ่มเอาแล้วนะ
Thank you, and remember to smile. You are the face of Freddy Fazbear's Pizza.
เกม เขามันดีจริงๆ ช่องระบายอากาศแน่นอนหรือเปล่า อ้าวมีเอฟเฟกต์เสียงชวนหลอน มีเอฟเฟกต์เสียง แป๊บ อย่าเพิ่งมานะพี่ ใจเย็นก่อน คืนที่ห้ายิ่งหวั่นอยู่ มับ อุ้ย อย่าเพิ่งเป็นไรดิ ไวมาก ลางสังหรณ์ไม่ดี ยิ่งมีไฟกระพริบน่าจะล่อมันมามากกว่า เอ้ย อยู่นั่น ผมต้องรีบซ่อมแข่งกับมันนะผม คืนที่ห้า ตีหนึ่งแล้ว เฮ้ย ได้ยินเสียง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่านะ เอ้า เนี่ยแหละประเด็น ผมได้ยินเสียงมันมุดท่อมานะ น่าจะอยู่ตรงท่อ อุ้ยสไปปัตฟัก อย่าพึ่ง เสียงซ่ามาวะ อยู่ไหน ไม่เจอ อืม อีกแล้ว อืม เสียงชวนหลอดมากนะ เหมือนมาตรงท่อระบายอากาศนะครับผม แป๊บหนึ่ง กูรู้ มันมาตรงนั้น ไม่มา แล้วมันอยู่ไหน อ้าว เนี่ย อะไรวะเนี่ย แกแล้ว แกไปตรงนู้นเลย อุ้ย อะไรวะเนี่ย อย่าพึ่ง อันนี้ไปยิงซ่อมจะช้าอยู่ ให้กูรอด ให้กูรอดถึงคืนที่หกเถอะ กูขอร้อง ถึงจะไม่ถึงคืนที่หก อะไร ไม่เจอ อุ้ย ฟองตายสัตว์ อุ้ย ฟองตายสัตว์ อื้อหือ โอ้โห อันนี้กูสะดุ้งจริงเอา อันนี้กูสะดุ้งจริงเอา ที่แบบนี้กูไม่ได้สะดุ้งไงประเด็น เกมโอเวอร์ เฮ้ย หัวใจแทบวาย ต่อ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  เราจะต่อสองครั้งนะครับผม ถ้าไม่ชนะ อยู่ไหน ไอสัตว์ที่แบบนี้ทำให้กูตกใจ คนดูอาจไม่สะดุ้ง แต่คนเล่นนี่แหละมันสะดุ้ง สะดุ้งทีกูนึกว่าจะได้ปาโทรศัพท์ทิ้งไอสัตว์ คำหยาบ ก็ต้องขออภัย ณ ที่นี้ อยู่ไหน แกไม่พ้นฉันหรอก ลางสังหรณ์ไม่ดีอีกแล้ว เที่ยงคืนอยู่เลย มา อุ้ย กูเพิ่งเคยเห็นมึงมาห้องนี้ครั้งแรกนะเนี่ย เอาจริงเนี่ย ไปละ มาห้องนี้ มาห้องนี้ เอาเป็นสองอันเลย จำสแกร์กูแน่นอน ให้กูได้ทำเสร็จก่อน อย่าเพิ่ง ไอตัวหมีเนี่ย เนี่ย เนี่ย ไอขวามือเนี่ย ที่มันกระดึบกระดึบมาเนี่ย ได้ยินเสียงมุดท่ออีกแล้ว อยู่ในท่อไหม ต้องอยู่สิ
Hello.
โอ้ เชี่ย วันที่ห้าของมึงนี่ไวมาก กูว่าจะแข่งกับมึงสักหน่อย กูก็ดันเจอมึงตรงนี้ซะละ เพราะงั้นจงไปซะ เฮ้ย แอบมองเธออยู่นะจ๊ะ แต่เธอไม่รู้บ้างเลยใช่ไหม ติดแล้วก็เสียเอ้ย ป้องตายนั่น เข้าซ้อนกันนี่หว่า โอ้โห สองลุมหนึ่ง หน้าก็เข้า หลังก็เข้า โอ้โห สวย อืม คิดมากนะเนี่ย ภาคสามมันนะ มันไม่คิดว่าจะเป็นอย่างนี้ แต่ก็ถ้าใครชอบหรือดูมาถึงตรงนี้ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราเพื่อทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้บันนี่ บันนี่บอย ฮอกกี้ ซี เอช ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บาย